เล่นอย่างสนุกเลย
เล่นกันใหญ่เลยพี่ใหญ่
ไม่ได้เอากล้องด้วย ถ่ายหรือถ่ายแล้วไป ดูไว้เข้าในเครื่องไว้ โอ้มีสี่อัน
ฝึกตัวเล็ก
ระวังมันวิ่งมาทางนี้นะเวลามันดันเงี้ยมันแกล้งถอยหลังแต่จริงๆมันตั้งใจจะวิ่งมา แฮปปี้ แฮปปี้อย่านะ
แฮปปี้ไปเลยไปเล่นกันต่อไป
ฝั่งนี้วิ่งกลับฝั่งนี้วิ่งกลับ
เมื่อกี้ลืมกด <laughs> จ้องไว้เฉยๆไม่ได้กด
ออกมานี่เลย
เตะมีลูกหลังด้วย
เตะ
ถ่ายรูปสวยเลย
มีลูกหลังด้วย
4-5 ตัว
เจอลูกส้น
ยืนอยู่กลางแจ้งเลย
โบ๊ะ
เดินลงข้างล่าง
แม่มีเตะลูกหลังด้วยธรรมดาที่ไหน
ไม่ใกล้ครับไม่อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยทั้งหมดหลายตัวอยู่
เนี่ยไอตัวขวานะเหมือนไอช้างน้อยเปียบเลยทรงหงทรงหูนะขนมขนายเหมือนหมดอ่ะ
แน่แน่แน่
นี
แน่
่
มียันมียันด้วย
ส้นตีนกูนี่แบบ นี
มียั่นด้วย ไอ้นี่ก็ไม่ยอม ไอ้ตัวเล็กก็ไม่ยอม
โอ้ยจมจริง
เอา
กัดห่าง
นี่
<laughs>
มันจะเล่นอะไรโอ้ดูมันดูมัน สนุกกันนานไปเลย โมโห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 
เสียงเดินมายังกับมีน้ำเลยวะ
มันมีบอกเปล่า
เออ
ไปแล้ว
เดี๋ยวมันต้องไปแฮปปี้ แฮปปี้ มานี่ก่อน เอาดัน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 
ดันตูด ดู
เอา
พื้นที่มันกว้าง
กว้างมันจะไปดันยังไง
แล้ว มันมีหุบเยอะหมด
ถามว่ามันจะดันยังไง ดันยากมันไม่ใช่ดันง่าย
หุบมีทั่วหมด แฮปปี้
ๆดันก็ต้องใช้โฟวินอย่างเดียว
แฮปปี้ แฮปปี้ แฮปปี้
โอ้ย ดูอย่างนี้เหมือนตัวเล็กลองยืนอย่างนี้ แน่
6 ปีแล้วนะแฮปปี้เนี่ย
หกเลยเหรอ
5-6 ปีแล้ว เจอมันตั้งแต่อยู่น้องแดงนั้นตัวเล็ก
แฮปปี้ แฮปปี้เอ้ย
เนี่ยเอามาเป็นตัว มาทางนี้ก็ร้านค้าไม่มี LM แดงทางนี้
นั่นน่ะโหไอตัวนั้นสัตว์
ไอ้ตรงบ้านสปายถูกต้องสจ
ทำอะไรกันไอสองตัวนั้น
วอล
เอ๊ะ ทำอะไรกันลูก
ตอนนี้เดินบ่อยมันจับเสียง มันไม่มั่นใจแล้ว
นู่นตัวไหนแฮปปี้ป่ะ
ตัวอีกตัวน่ะ
แฮปปี้มั้งนู่นน่ะแฮปปี้แหละแฮปปี้มันเดินไปตัวเดียว
นู่นน่ะตัวใหญ่ข้างหลังนู้นอีกตัว
ช้างมันจะตีโอกทางนี้มั้ง
ไม่เป็นไร
โอ้คนตลบอบอวนไปหมดเลย
มาแล้วเดินมาแล้ว
PM 2.5
โอ้ยเนี่ยใครไม่มีความสุขเท่านี้อีกแล้วนี่
อยู่นิคม
ได้เจอช้างไอ้
โอ้บอกไม่ถูกเลย
อย่างนี้
มาไม่ถูกหรอกอยู่ในป่าครับ
เอ้า
ไม่ใช่ให้เช็คอยู่เช็คบ้านตะปาย
แฮปปี้มานี่ แฮปปี้มาเร็ว แฮปปี้
เช็คว่าบ้านตะปายมีช้างเปล่า
มาเดินมาเร็ว
แต่ช้างมันมาเป็นร้อยอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ยมีขนาดเล็กๆด้วยหลายตัว
เนี่ยกำลังถ่ายช้างอยู่ เข้าไม่ถูกหรอกครับบอกไม่ถูกผมก็ไม่เคยมา
แฮปปี้มา เร็วมาหาพอนินหน่อยเร็ว
ตามเขามา
เอ้ย
ทางบ้านตะปายก็เข้าได้เข้าไม่ได้นี่มันอยู่ฝั่งนี้คม
พอนินคิดถึงมา
มานะมาจริงนะมาจริงนะ
บอกผสมหน่อย ไปอยู่ที่ห้วยสมจิตตั้งหลายวัน
เฮ้ยไอ้นี่หูรูนั่นเนี่ย
นี่หมู่หนึ่งนี่คมบอกปะดงปาล์มนี่
ไอ้หูรู
นี่หูรูครับ
อ๋อนี่หูรูเดียวใช่ไหม
นี่อะไรตัวดูอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ปะเหมือนไม่เห็นมีรูเลย
นี่แหละ
เหรอ
นี่แหละตัวจริงเสียงจริงแหละ
อุ้ย
แล้ว
หน้าบากไม่ใช่เหรอ
รถคันเดียวไอ้เขาเดียวก็
ไอ้ที่มันโดนไอ้นี่ไง
อ๋อหูรู
ไอ้ที่ ไผ่ลวกมันบาดอะ
นี่หูรูครับ
หูรู
นี่หูรูตัวจริงเนี่ยระวังนะตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ
ตัวชาร์จเลยเนี่ย
อืม
ถ้าหันหลังให้เราระวังให้ดี
อ๋อห่างมันด้วนใช่ปะ
เนี่ยท่านนี้ระวัง
ไม่ด้วนไม่ด้วน
ก็นั่นห่างมันด้วนนะ
ด้วนไหม
ด้วน
อ๋อนี่ไอ้บากไอ้บากไอ้บาก
ไอ้หน้าบากเนี่ยไม่ใช่
ไอ้บากครับไอ้บาก
เออ
หูรูหรอก
ครับ
ไอ้บากครับไม่ใช่ไม่ใช่
นิคมหมู่หนึ่ง ครับ
อีกตัวอะไรมาแฮปปี้ ไม่ใช่เว้ย
เนี่ยเข้าไปแล้ว
โอ้ยถ่ายให้แฟนดูเดี๋ยวจะไม่เชื่อใช่ไหมว่ามาดูช้าง
อ๋อ
หัวหน้าพร
ไปไหนกันหมดวะ
ไอ้หน้าบากโอ้ไอ้หน้าบากเขาหน้าบาก
โอ้กระเจียว
โอ้ยไปลงไปไหนวะ
หน้าบากต้อนไปแล้ว
หน้าบากมาไล่ไปไหนอ่ะ
จะลงไปทางไหน
โอ้หน้าบากไล่เขาหมดทั่วหมดเลยเหรอ
ไอ้หน้าบากไล่ไปไหนอ่ะมาตามเหรอ
หน้าบากจะปี้ นี่ช้าง มันจะพุ่งไปที่นู่นแหละ ไอ
น้ำตก
นะทางน้ำตกอ่ะ
ดงปาล์ม ใช่ป่ะหลังวัด
ใช่
ที่มันไล่กันอยู่เมื่อกี้สี่ตัว
หน้าบากไล่ไหม
ไอ้หน้าบากมัน
อันธพาลนะ
โอ้ยมีขาที่ห้าด้วย
มันต้อน
พอนินต้องซุ้มนะขาที่ห้านะ
ครับ
มีแล้วหมดเลยเนี่ยแล้วก็
อุ้ยนี่ไม่ตามมา40เลยเนี่ย